มึงเคยเจอหัวหน้าเป็นเมน แล้วมาใส่อารมณ์มาอาละวาดมาหวดกับมึงไหมอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศหญิงนะ เคยเจอป่ะ หัวหน้าผู้ชายอยู่ดีๆแม่งอารมณ์เสียแม่งไงไม่รู้ไปทะเลาะกับเมียหรือมีปัญหาอะไรที่บ้านมาหรือเปล่าแม่งมาลงที่กูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวันนั้นอ่ะมันทำให้พี่คิดอย่างหนึ่งเว้ยว่า จริงๆแล้วหัวหน้าที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยนะเขาต้องแยกเนาะอันนี้คือเรื่องงาน อันนี้คือเรื่องส่วนตัว ทุกคนนะในบนโลกใบเนี้ยแม่งไม่มีใครไม่มีปัญหาหรอกมันมีกันทุกคนเนาะแต่ประเด็นคือเมื่อมึงเจอปัญหาแล้วอ่ะมึงจะเอามาลงกับที่ทำงานหรือเปล่า แล้วมึงจะบริหารจัดการกับปัญหาที่มึงเจอยังไง หัวหน้ากูเนี่ยนะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย คือแยกแยะไม่ออกว่าอะไรเนี่ยคือเรื่องส่วนตัวอะไรคือเรื่องงาน ปะปนกันไปหมดบางทีนะทะเลาะกับลูกน้องนะก็ไปด่าเมียกูก็ได้ยินอะไรเงี้ยบางทีทะเลาะกับเมียก็มาด่าลูกน้องอะไรเงี้ยกูว่าคนแบบเนี้ยอย่างแรกเลยนะมึงต้องเพิ่มวุฒิภาวะก่อนก่อนที่จะได้เป็นหัวหน้า คนที่มันจะขึ้นเป็นหัวหน้าเนี่ยมันต้องมีวุฒิภาวะนิดนึงไม่ใช่อยู่ดีมึงไปเอาใครมาที่แบบเก่งงานแต่แม่งไม่เก่งคนอะไรเงี้ยมาเป็นหัวหน้าเนาะเพราะฉะนั้นนะใครที่เคยเจอหัวหน้าเป็นเมนหรือมาอาละวาดอะไรใส่แบบนี้แยกแยะไม่ออกอะไรแบบนี้นะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเคยเจอกันแบบไหนบ้างประมาณนี้จ้ะ